มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเขาไปวิจัยเมื่อปีสามเก้า ดอกเกลือมันจะมีแร่ธาตุสูงกว่าเกลือปกติ เพราะน้ำที่เราต้มเนี่ยในกระทะหนึ่งเนี่ย มันจะถูกระเหยไม่ไม่ถึงครึ่งลิตรหรอกครับ เราต้องการความร้อนและความเย็นเท่านั้นเอง
แล้วมันตกผลึกมามันก็จะเป็นตรงนี้เลย
ครับถ้าว่ามัน มันขยายตัวออกขนาดนี้ปุ๊บเราใช่ไหมครับมันขึ้นมาเล็กๆเล็กกว่าหัวไม้ขีดไปเสร็จแล้วเราก็น้ำเย็นพรม
หลังจากขับรถมาเป็นเวลาราวๆเก้าชั่วโมง จอดจอดหยุดหยุดแวะพักรถตามปั๊มบ้าง ผมก็มาถึงยังตัวเมืองน่าน แล้วก็เข้าที่พักที่บ้านดอยภูซางแอดน่าน แม้จะใกล้ตัวเมือง แต่ก็ยังเห็นบรรยากาศของทุ่งนา สำหรับที่พักคืนละเก้าร้อยบาท ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวสำหรับบรรยากาศแบบนี้ และผมนัดเพื่อนผมที่เป็นคนเมืองน่านเอาไว้ บังเอิญว่าเพื่อนผมและเจ้าของก็ดันรู้จักกันอีก
เป็นปีเลยนะ
อ๋อเหรอเขามา
ฮะ จริงเหรอ
เออตรงนั้น
อยู่คนนี้เขาอยู่อยู่กับพี่ พี่ก็เลยอ้าว เจนึกว่ามาเที่ยวไงนึกว่ามาเที่ยวหา คุยไปคุยมา
เมื่อก่อนเจ๊แกรับเหมาไงเราไปดูไปเขียนแบบให้
พี่ เพื่อนเพื่อนผมมาจะมานี่อ่ะแล้วชื่ออะไรถามก็ไม่รู้เรื่องเอาเบอร์โทรมา
สมัยก่อนผมกับเพื่อนผมเนี่ยตอนทำรับเหมาอยู่ด้วยกัน เรียกว่ากินนอนด้วยกันเลย คืนนี้ก็คงจะมีเรื่องที่ทำให้เราได้คุยเป็นภูเขาเลากา แต่ผิดคาดนะ เพื่อนผมเนี่ยทั้งเลิกดื่มเลิกสูบ หันหน้าเข้าหาธรรมะ เหลือแต่ผมคนเดียวเนี่ยละมั้งที่ยังคิดไม่ได้ หลังจากนั้นผมกลับมาที่ห้องพักเพื่อจะพักผ่อน ผมชอบใจห้องพักที่นี่มากเลย เพราะว่ามีปลั๊กไฟเยอะมาก สำหรับคนชาร์จอุปกรณ์ชาร์จกล้องอย่างผมเนี่ย เรียกได้ว่าสบายเลยทีเดียว หลังจากพักผ่อนเช้าผมจะรีบตื่นมาเพื่อไปเที่ยวต่อ และเราก็ได้ลาพี่เจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เธอยังตื่นมารีบให้แม่บ้านหาอาหารเช้าให้เราซะอีก ช่างน่ารักจริงๆ หลังจากนั้นผมอยู่ที่ดอยเสมอดาว ผมว่าดอยเสมอดาวเนี่ยสำหรับใครอยากจะพาพ่อแม่ลูกมาเนี่ยนะ เหมาะมากๆเลย เพราะว่าทันทีที่คุณจอดรถเนี่ย คุณก็เดินมาเห็นวิวทิวเขาเห็นเมฆหมอกสวยงาม แล้วผมเข้าใจละ ท้องฟ้าที่นี่เนี่ยอยู่ชิดกับแนวภูเขาเลย มันเลยเรียกว่าดอยเสมอดาว แต่ในวันที่ผมมาดันไม่มีหมอกให้เห็นซะอย่างนั้น แถมอากาศก็ไม่ได้เรียกว่าหนาวนะ กำลังสบายๆ จุดตรงนี้มองเห็นแม่น้ำน่านด้วย และผาหัวสิงก็อยู่ข้างหน้าผม ช่วงสายละ
อะไร
ผมแวะมาหาขนมจีนน้ำเงี้ยวกินซะหน่อย ซึ่งก็อยู่ข้างทางระหว่างทางที่ผมไปดอยเสมอดาวนั่นแหละ และแล้วก็มีเจ้าถิ่นออกมาเยี่ยมเยือนผม
โอ้โหไม่ไม่ไปเลย ไม่ใช่เบานะเราอ่ะฮะ ไม่เบานะเราอ่ะ เอออ่ะ กินข้าวก่อนเอ้ยโอ้โห โอ้ยตายแล้วหนักแน่ ไม่ใช่เบานะเราอ่ะฮะ
หลังจากนั้นผมแวะมาที่ถนนลอยฟ้า สำหรับบนถนนลอยฟ้าเนี่ยก็จะมีคาเฟ่ขายมากมาย แล้วทุกจุด ก็เป็นที่ที่ให้คุณถ่ายรูปได้ เพราะคุณก็จะเห็นวิวแบบนี้ และจุดที่คนมาถ่ายรูปเยอะที่สุดก็คือโค้งหมายเลขสาม ทีแรกเนี่ยผมก็กังวลนะตอนขับรถขึ้นมา ขึ้นภูเขาลงภูเขาเลี้ยวโค้งมากมาย หลายคนก็บอกว่าขับยากขับลำบาก เราก็กลัวไปเอง ทั้งๆที่จริงๆตอนที่ผมขับมาเนี่ยไม่ได้รู้สึกเวียนหัวหรือโค้งเยอะอะไรมากมายเลย เพราะว่า บรรยากาศสองข้างทาง ทิวเขา สายลม ต้นไม้ แมกไม้ มันสวยจน เราลืมนึกเรื่องของความคดเคี้ยวของถนนไปเลย ทำให้ผมนึกว่าเราเองเนี่ยมักจะ ตีตนไปก่อนไข้หรือเชื่อคำคนอื่นมากเกินไปจนเราเก็บมาเป็นกังวล ทำให้ผมนึกถึงอดีตที่ผมเคยใช้แต่ของราคาแพง มีแบรนด์ที่สังคมนิยมให้ค่า ที่ผมมโนภาพไปเองว่าเรามีคุณค่าจากเปลือกห่อหุ้มภายนอก ทั้งที่จริงๆแล้วเรามันกระจอกจากภายใน จึงต้องนำของราคาแพงมายกระดับจิตใจเพื่อให้ดูมีค่าในสายตาคนอื่น แต่วันหนึ่งที่ได้ออกเดินทางก็ค้นพบว่าเรารู้ว่าจิตใจเรามีคุณค่า เปลือกปกคลุมราคาแพงภายนอกก็ไม่มีความหมายอีกต่อไป ถ้าใจเราสูงพอ ผมมาอยู่ที่วัดภูเก็ตทำให้ผมได้คิดอะไรหลายอย่าง และวัดภูเก็ตเนี่ยก็มองเห็นวิวธรรมชาติได้แบบนี้ ที่ให้อาหารปลาที่นี่จะทำจากท่อ พี วี ซี ให้เราเอาอาหารปลาหย่อนลงไป ข้างล่างก็จะเป็นคาเฟ่มีกาแฟขาย คนก็ดูอิ่มเอมมากเลยนะ กับบรรยากาศที่นักท่องเที่ยวกับวิถีชาวบ้านอยู่เป็นเส้นทางเดียวกัน จากนั้น ก็เย็นแล้วผมแวะมาหาอะไรกินกัน แล้วก็เตรียมตัวที่จะเข้าที่พัก ยังบ่นกับแฟนอยู่เลยว่าวันนี้ไปดอยเสมอดาวด้านไม่เห็นหมอก อุตส่าห์มาถึงทั้งทีเสียดายเนอะ แต่ธรรมชาติก็เป็นสิ่งที่เราคาดคะเนไม่ได้เหมือนกับชีวิตเรานั่นแหละ ใครจะไปรู้ว่าจากที่พักตอนเช้าผมจะเห็นทะเลหมอกได้ขนาดนี้และช่วง สิบเอ็ดโมงผมแวะมาที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคา หมอกยังเต็มไปหมดเลยทั้งทั้งที่เป็นเวลาที่สายแล้ว และที่นี่ก็ยังมีของกินเป็นแบบพื้นบ้านทั้งเผือกมันร้อนๆผลไม้บางอย่างที่มาจากป่า ในช่วงสถานการณ์ที่โรคระบาดระลอกใหม่นี้อาจจะทำให้คนน้อยลงแต่อย่างไรก็ตามเราก็จะต้อง save ตัวเองด้วยการใส่หน้ากากแล้วก็ล้างมือบ่อยๆเพื่อ save ทั้งตัวเราเองแล้วก็ชาวบ้านด้วย จากนั้นผมแวะมาที่บ่อเกลือโบราณบ่อเกลือที่นี่เป็นบ่อเกลือสินเธาว์หรือเกลือภูเขามีการทำกันมาอย่างยาวนานแล้ว ดูดิแม้กระทั่งเตาที่ใช้ต้มเกลือยังใช้ก่อฟืนอยู่เลย
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเข้าไปวิจัยเมื่อปีสามเก้า ดอกเกลือมันจะมีแร่ธาตุสูงกว่าเกลือปกติ เพราะน้ำที่เราต้มเนี่ยในกระทะเนี่ย มันจะถูกระเหยไม่ไม่ถึงครึ่งลิตรหรอกครับ
เกลือที่ทำขายที่นี่ก็เป็นชาวบ้านทำกันเองเรียกว่าเป็นการสร้างรายได้แล้วก็เป็นการแปรรูปเกลือในรูปแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆทั้งเกลือทำอาหารแล้วก็เกลือที่ใช้สำหรับเสริมความงาม
เกลือนี่มันทำกับข้าวเหรอทำกับข้าว
จากนั้นผมแวะมาที่น้ำตกสะปันเป็นจุดที่ผมอยากมามาก น้ำตกชั้นหนึ่งเนี่ยคนไม่ค่อยรู้นะเพราะว่าทางที่จะลงไปถ่ายรูปนั้นน่ะมันชันแล้วก็ต้องปีนป่ายลงไปพอสมควร แต่ก็ทำให้ผมได้อยู่ใกล้ชิดกับน้ำตกได้มากขนาดนี้ ก็ถือว่าคุ้มค่ากับการปีนป่ายลงมานะ น้ำตกสะปันเนี่ยผมว่าเดินง่ายที่สุดละตั้งแต่ผมมาเที่ยวเพราะว่าทางเดินเนี่ยเป็นบันไดคอนกรีตมีสะพานหรือเป็นทางเดินที่เราได้ศึกษาธรรมชาติไปด้วยแล้วก็เป็นทางเดินดีๆไม่ได้ขรุขระอะไร แต่ถ้าคุณอยากจะถ่ายรูปน้ำตกอย่างใกล้ชิดก็อาจจะต้องปีนป่ายยากหน่อยอันนี้ น้ำตกชั้นสองเนี่ยทางลงเนี่ยจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ต้องปีนลงไปแต่ก็เป็นน้ำตกที่ผมชอบมากเลยเพราะว่าเห็นเป็นน้ำตกซ้อนกัน ทำให้ผมอยู่ตรงนี้โดยใช้เวลาอยู่หลายชั่วโมงเลยล่ะ ไม่ว่าจะตอนนี้หรือตอนเด็กผมชอบมากเลยนะบรรยากาศที่อยู่ในป่าในเขาเราได้ผจญภัยเนี่ย วันนี้ผมเองเหมือนได้กลับไปเป็นเด็กคนนั้น แล้วก็ยืนบอกตัวเองว่าตอนเราโตกับตอนเราเด็กเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย ยังรู้สึกสนุกทุกครั้งที่ได้ทำแบบนี้ สำหรับผมผมว่าอัญมณีล้ำค่าจริงๆเนี่ยไม่ใช่เพชรไม่ใช่พลอย ธรรมชาติเนี่ยแหละคืออัญมณีล้ำค่าที่เป็นของทุกคนและก็ควรจะต้องรักษามันเอาไว้ ปีนขึ้นมาดิ เออค่อยๆ นั่นแหละนั่นแหละขึ้นมาแล้วจับอีกข้างนึง เออ เกาะไว้ดีๆนั่นแหละ เออ น้ำตกชั้นที่สามเนี่ยผมว่าเดินดูได้ง่ายมากเลยนะแล้วก็เป็นน้ำตกแฝดมีความสูงประมาณสักหกเมตรเท่าที่ผมเห็นด้วยตา ก็อยากเข้าไปใกล้น้ำตกก็จะต้องปีนป่ายเยอะหน่อยออกแรงเยอะหน่อยแบบนี้ หลังจากเดินน้ำตกเนี่ยถ้าคุณหิวเนี่ยข้างล่างเขาก็มีส้มตำเอาไว้ขายนะ เรียกได้ว่าไปที่ไหนเราก็มักจะเห็นส้มตำอยู่เสมอๆแล้วผมก็มาถึงที่พักที่ไทรวารีที่อยู่ในสปัน บางครั้งเราอาจจะรีเซ็ตความคิดตัวเราเองว่าฉันช่างโชคดีเหลือเกินอะไรอะไรก็เป็นโชคไปหมดแม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เคยมองผ่าน แม้กระทั่งโชคดีที่ได้ที่พักในสปันโดยที่ไม่ได้จองล่วงหน้าเลย เป็นโชคดีที่มีคนอื่นเลื่อนที่พักทำให้ผมได้รับสิทธินั้นแค่นี้ก็เป็นโชคเล็กๆที่เราพอจะทำให้ตัวเราเองมีความคิดที่แจ่มใสไปพร้อมกับบรรยากาศในสปันแห่งนี้ ในขณะที่คนจากต่างจังหวัดเข้ามาหาความศิวิไลในเมืองกรุง คนในเมืองใหญ่ก็โหยหาความสงบจากธรรมชาติมันเป็นความขัดแย้งที่เป็นธรรมดาของโลกใบนี้ไปเสียแล้ว บรรยากาศตอนนี้ถ้ามาตอนหน้าฝนก็จะเห็นเป็นนาข้าวเขียวขจีแต่ตอนหน้าหนาวเนี่ยผมก็ว่าก็ได้บรรยากาศสวยงามไปอีกแบบนึงนะ ลำธารหน้าที่พักเนี่ยทำเอาผมกับแฟนอดใจไม่ได้เลยที่จะต้องลงมาเล่นซะหน่อย มาถึงนี่ทั้งทีไม่เล่นแล้วเดี๋ยวจะไม่คุ้ม ห้องพักเนี่ยเป็นพัดลมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอากาศแบบนี้แอร์ไม่จำเป็นเลย หนาวใช้ได้เลยแหละ เครื่องทำน้ำอุ่นที่ห้องพักเขาก็มีให้นะ แต่ผมกับแฟนเนี่ยดันอาบน้ำเย็น เพราะว่าเราหาตัวเบเกอร์ไม่เจอ ทั้งที่มันก็อยู่หน้าห้องนั่นแหละ เรียกว่าเป็นงูมันก็ฉกตายไปละ เป็นความเซ่อซ่าของเราทั้งคู่เอง ที่นี่กลางคืนดาวสวยมากเลย เรียกว่าคุ้มค่ามากเลยกับบ้านสปัน ช่วงหกโมงครึ่งทันทีที่เปิดผ้าม่านออก หมอกลงหนามาก บ้านสปันเนี่ยผมว่ายังกับเมืองในเทพนิยาย หรือเวลาเนี่ยมันถูกหยุดเอาไว้เลย เพราะว่าใครก็อยากจะอยู่ที่นี่นานๆทั้งนั้น ผมบอกตรงๆเลยนะ สปันเนี่ยต้องมาแล้วมาอีกมาซ้ำ เรียกได้ว่ามายังไงก็ไม่เบื่อ เวลาไปเที่ยวด้วยกันสองคนเนี่ย ผมกับแฟนก็มักจะทะเลาะกันเป็นประจำ ก็น่าจะเหมือนทุกคู่นะ บางทีก็มีบ่นๆกันว่าน่าจะมาคนเดียว แต่พอเราได้ไปเที่ยวคนเดียวเมื่อไหร่ เราก็กลับคิดถึงแฟนเราและอยากให้แฟนเรามานั่งอยู่ตรงนี้ด้วย สำหรับใครที่คิดว่าอกหักแล้วอยากจะมาเที่ยวแล้วก็ผมอยากจะฝากบอกไว้นิดนึงว่า การที่เราวิ่งหนีความเศร้า ไม่ได้แปลว่าเราจะวิ่งไปเจอความสุข ดังนั้นคุณต้องทำตัวเองให้มีความสุขก่อน อย่าเสียตัวตนของตัวของคุณเองเพราะลมปากของคนที่ไม่รู้จักตัวตนของคุณด้วยซ้ำ ลงมือทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำ เพื่อจะได้ไม่ต้องมาเสียใจในวันข้างหน้า ว่ารู้แบบนี้ตอนนั้นทำไปแล้วก็ดี และนี่คงเป็นบันทึกเรื่องราวเล็กๆของคนคนหนึ่ง ที่ชอบเดินทางท่องเที่ยว เก็บเกี่ยวประสบการณ์ระหว่างทาง ค้นหานิยามของความสุข ในรูปแบบที่เป็นตัวของตัวเอง ในปลายทางสุดท้ายของชีวิต ในวันที่เราไม่สามารถนำทรัพย์สินติดตัวไปได้ เราคงทำได้ เพียงนำความทรงจำอันมีค่า ในช่วงเวลาที่ได้ใช้ชีวิต เป็นจุดหมายที่สิ้นสุดของตัวเราเอง